อาร์เซนอลปิดดีลคว้าตัวมาร์ติน ซูบิเมนดี้กองกลางของเรอัลโซเซียดาดมาร่วมทีมเรียบร้อยแล้วนะครับจากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนนั่นเองนี่คือเรื่องราวของกันเนอร์ทอล์กประจำวันนี้ครับอาร์เซนอลสยามเปิดทริปไปดูอาร์เซนอล pre-season tour ที่สิงคโปร์กับฮ่องกง3วัน2คืนในราคา 23,500 บาททริปที่เวลาน้อยแต่ใช้สอยอย่างคุ้มค่าในการชมเกมอาร์เซนอลพบเอซีมิลานและที่แลนด์มาร์คของสิงคโปร์4วัน3คืนในราคา 28,500 บาทกับทริปเที่ยวอิ่มเอมดูบอลเต็มอิ่มการชมแมตช์ซ้อมดูเกมอาร์เซนอลเจอกันกับนิวคาสเซิลที่แลนด์มาร์คของสิงคโปร์ปิดท้ายด้วยทริปฮ่องกง3วัน2คืนในราคา 24,990 บาทเอาใจสายมูดูเกมดาร์บี้การชมแมตช์ซ้อมดูคู่อาร์เซนอลเจอกันกับสเปอร์ในศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ที่แลนด์มาร์คของฮ่องกงราคาเหล่านี้รวมตั๋วเดินทางตั๋วฟุตบอลที่พักมีรถรับส่งตลอดทริปสอบถามเพิ่มเติมที่แฟนเพจอาร์เซนอลสยามหรือว่าสแกน QR Code ได้เลยครับฟาบริซิโอ โรมาโนออกมารายงานว่าอาร์เซนอลตกลงคว้าตัวมาร์ติน ซูบิเมนดี้กองกลางทีมชาติสเปนของเรอัลโซเซียดาดมาร่วมทีมเรียบร้อยแล้วนะครับโดยกระบวนการต่อไปก็คือจะเป็นการยื่นข้อเสนอราคาราว 60 ล้านยูโรก็คือการฉีกสัญญานักเตะนั่นเองนะครับแล้วก็นักเตะนั้นก็ตอบตกลงทางวาจากับการจะย้ายมาสู่อาร์เซนอลเรียบร้อยด้วยเช่นกันนะครับหรือง่ายๆก็คือมีการคุยเรื่องเกี่ยวกับสัญญาส่วนตัวนะครับทำให้สุดท้ายนะครับผมเราก็จะได้กองกลางเข้ามาสู่ทีมคนใหม่ซึ่งก็จะเป็นการ generate อาร์เซนอลในเฟสต่อไปกับการที่จะมีนักเตะอย่างซูบิเมนดี้โอเดกาดแล้วก็เดเคนไรส์อยู่กับทีมของเราอีกด้วยนะครับตอบคำถามกันหน่อยครับผมเห็นคอมเมนต์ออกมาหลายคอมเมนต์เหมือนกันว่าอ้าวไหนว่าจะเอากองหน้าไม่เอากองหน้าเลยสักทีนะครับต้องบอกกันก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ยฟุตบอลยังไม่ได้จบฤดูกาลแล้วก็เรื่องของกองหน้าเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นใครมีเพียงแค่กระแสข่าวออกมาทั้งอเล็กซานเดอร์อิซักเบนจามินเซสโกแล้วก็วิกตอร์ยูเกเรสแต่ดิวของมาร์ตินซูบิเมนดี้เนี่ยมันมีการพูดคุยกันมานานแล้วแล้วถ้าจำกันได้นะครับก็รายงานจากคุณแซมมี่ม็อกเบลเมื่อเดือนมกราคมที่ออกมารายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ย จะเอาตัวของมาร์ตินซูบิเมนดี้มาร่วมทีมซึ่งณตอนนั้นเนี่ยนะครับมันเหลือเพียงแค่การพูดคุยสัญญาระหว่างนักเตะอย่างเดียวและเมื่อมันมาถึงช่วงของใกล้จบฤดูกาลครับก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกอะไรเลยนะฮะที่จะไปซื้อนักเตะคนนี้ปิดดิวรายแรกก่อนเพราะว่าเราจำเป็นต้องคุยให้มันจบทีละดิวเมื่อจบดิวนี้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมันถึงจะเข้าสู่กระบวนการมองหานักเตะรายต่อไปซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของกองหน้าเรื่องของมิดฟิลด์ตัวรุกเรื่องนักเตะริมเส้นก็ว่ากันไปครับแต่ว่านี่คือฟุตบอล premierleague อังกฤษเนี่ยยังไม่จบฤดูกาลไม่ปิดฤดูกาลเลยแต่ข่าวมันออกมาแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเพราะว่าอาร์เซนอลเองก็ต้องการที่จะได้นักเตะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของ pre-season นะครับและที่สำคัญครับมันเป็นการทำให้เห็นว่าอาร์เซนอลนั้นก็ยังคงเดินหน้าที่จะเสริมทัพให้แข็งแกร่งต่อไปหลังจากที่ทีมผิดหวังกับการตกรอบฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก4ทีมสุดท้ายหรือว่าการที่ไม่ได้แชมป์ premierleague อังกฤษนั่นเองนะครับไม่ว่าใครจะผิดหวังอ่อนแอเสียใจยังไงต่อไปแต่สุดท้ายทุกอย่างมันก็ต้องเดินกันต่อไปนะครับแล้วก็สิ่งที่อาร์เซนอลกำลังทำตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นไปตามที่หลายคนคาดการณ์ว่าอาร์เซนอลจะมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งเพื่อทำให้ทีมนั้นแข็งแกร่ง แล้วก็จะลุ้นแชมป์ในฤดูกาลต่อไป ซึ่งมันอาจจะได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่อย่างน้อยอ่ะณเวลานี้ครับสโมสรก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเองก็มีความพยายามมีความทุ่มเท ถ้าถามว่าดีลนี้นั้นปิดดีลกันเรียบร้อยหรือยังคำตอบคือมันยังไม่100%ครับจนกว่าจะมีการชูเสื้อ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของกระบวนการของการพูดคุยการเจรจาก็เหลือเพียงแค่การยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการของสโมสรอาร์เซนอลเท่านั้นเองครับ